มีสองสูตรด้วยพี่น้อง เต็มไปด้วยผัก อันนี้แซ่โซดาเรียบร้อย
ไปหามีดตัดหอดใส่บ่ มันสิไปเอากรรไกรมันหนีบกับกับ
กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง พออยากกินจัดให้เลย ปลากำลังแกะอยู่ เป็นกุ้งขาวไส้ใหญ่นะนี่เนาะ นี่นะเนื้อจังไร
แม่นอยู่
กุ้งขาวไส้ใหญ่
อันนี้อันนี้เฮาเอาออกบ่นี่นี่เอาข้าวไว้จังซี่
เสเนาะ เป็นมันนี่กับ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 ที่ไว้มันเอ้า ใส่นี่ไว้เห็ดแนวกุ้งแช่น้ำปลาวะ ไปท่วงอยู่ สิได้บุ อืม
กุ้งสดสด
ดีดซอยเพิ่น
แช่น้ำปลา
เลิฟขึ้นไปแกะ หันหน้ามาทางนี้
เอาอาตุยคือบ่มา
เดี๋ยวล้างถ้วยอยู่
ผมต้องไปดี
จวดได้ไหม
ลามาอุ่นของเฮา
จวดเลย ขอบหัวกุ้งพี่น้อง
พ่อกุ้งปากกุ้ง
หัวกุ้ง
ว่าอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวจะเป็นอะไร ปล่อยมันเหมือน
เที่ยงเออนั่น
มีสองสูตรด้วยพี่น้อง เต็มไปด้วยผัก อันนี้แซ่โซดาเรียบร้อย กุ้งขาวเนื้ออวบๆ ปากกำลังเห็ดมาตั้งพี่ กรอบไปแม่ <laughs> กำลังสิกรอบ กรอบปุ๊บไม่เป็นอย่างสัตว์
เลยมันเป็นพวก
อวบน้ำเด็ก
รู้
ต้องหันมันเริ่มแห้งแล้วนะ
ถ้าโทรขวดใหญ่แม่น
มาเรียบร้อยแล้ว ปลาเผาน้ำพี่น้องตลาดปลาเผาป่ะ <laughs> เผาอยู่ ปลาเผาอันนี้ทอดหัวกุ้ง อันนี้สูตรซีฟู้ดน้ำปลา อันนี้สูตรปลาร้า สีออกจืดจักหน้อยได้พี่น้องเสียแต่ว่าน้ำจิ้มมีข้างนอก อ่ะกินข้าวกันพี่น้องข้าวเที่ยงบ้านนี่ สวัสดีครับผมมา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 
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับพี่เป็ด
ครับ
ช่องเก้านะครับ
มามา ช่องเก้าช่องยังช่องเก้า
เอาทุกเขา
เลิฟลี่
ช่องอะไร
อีสานบ้านโค
เพื่อน มามาพี่น้องมากินของ
อุ้ยยานหมา ยานนี้ตุกขีปลาสลิด
อืม
เห็นไหมกินได้เลยเห็นไหม
นางทำ
ไม่ได้ลวกกุ้งอะไรนะกินเร็วเลยกินเลย
มันกินปลาเลย
ก็ว่าสิพากันลวก
บ่มีปลาอยู่บ่ต้องลวก
เอ้าก๋วยเตี๋ยวเด็ก เตี๋ยววันมันไม่ทางเขา
เอา
นั่งวนเนี่ย
เฮียแตกเฮียแตนไปเช็ดเฮียอยู่เนาะ
หวานหวานพี่น้องมาเด้อ แต่โซดา เอากินเล่นก่อนนะ
ก็ยังว่าตักแก้วมาใส่นี่เล็กน้อย
ตักไปตักไปเจ้
เออ
มันอยู่ใต้น้ำเบิด <laughs> ใต้ผัก
เอาเด็กน้อยกับปลานั่นทำสิลูก
กุ้งเขาไปใส่อุบาทให้น่าสิเอากวางไว้ตั้งหาก
สำหรับบาร์เพิ่นบ่มีน้ำจิ้มให้บ่
บ่
มาตัวเดียวสดๆเลย
เขาจังไหนจังบ่มีน้ำปลา
เลือกข้างหลัง
บ่คือก็หมายเขาสิคิดค่าอีก
เอา ค่าจังไหน
คิดคุณเป็นที่แรกว่าจะร้อยห้าสิบคุณเนาะเรื่องเผาเรื่องอย่างเนาะผม
อืม กรอบเลย
ขนมเส้น
ก็เลย
เอาไว้พี่น้อง
มีขนมเส้นมีผักมีหยังตัวแม่นบ่
เนี่ยร้อย
อืม
กินแป้ซ่า
นี่ว่าครบชุด
อันนี้ร้อยเท่าไหร่กันนี่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
โอ้เขาเลยปิ้งให้ซื่อ
มันก็ทายอยู่
บ่ปิ้งเอาอยู่นี่
อุ้ยจานเป็นพัก
มันได้ถูกดีอยู่
ๆให้อยู่สั่น
ทำทำร่องเอาผัก
ตัวใหญ่อยู่สั่นคันเอาอันนี้บ่เอาน้ำจิ้ม
บางเที่ยว
เอาเชื่อ
น้ำเขา
บ่เมื่ออาชีพผู้อีฟ้า มึงไฟฟ้าไหม
คือในใจว่า
มัน
มันสิมีน้ำจิ้มอยู่แล้วเลยอันนั้นนะตัดที่
มันเดี๋ยว กุ้งใส่ถ้วยตั้งหากน้ำจิ้มมันตั้งหาก อันนี้ไปหากใส่กัน
พี่พี่ให้น้ำจิ้มมันมากกว่า
อืมถ้าเป็นก็กินด้วย
โอ้ยจะหักก็
บ่แม่นหากหากโอ้ยฟังคักๆแน่
ดี
ผู้ใดสิหาก
หวานเฉยๆกันเนาะ
เอาไปทางคุณ
เออเอาอยู่ข้างใน
กินหมดบ่ล่ะ
เป็นหลุม เป็นหลุมกันยังนักนี่นะ
นี่แหม่น้ำจิ้ม ผักก็ใช้หลายอุบาท
เอาปลามาเลยสิ เดี๋ยวเอากลางมันเลยลูก
อ๋อ
หวานช่วยช่วย อืมปะตักเพิ่มเนี่ย เดี๋ยวจะได้นางไก่ทั้งนั้น
โอ้ย โอ้
บ้านเข้าเดี๋ยวหมด
ไปพัก กูตายกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวถึงเมือง
อืมเขาบ่มัก
แบบว่า
เรา
กินนี่มันเป็นแต่แซ่บ คือจังบ่าวเท่า
อืม
อืม อ
อ๋อ
ร่อย
ใบกะเพรานะ
อร่อยอย่างเดียว ปลาเผาแปดสิบบาทหวานเพราะวัน
นัวนัวนัว
มา
กิ
อันนี้
เด้อ
นัวไหม อร่อยไหม
ไปกินน้ำกันเด้อ
อันนี้กุ้ง ไม่พอ
มึงแซ่น้ำปลา
อืม
แซ่บ ตัวนาย
ประกาศกระดอกโอ้ย
เงียบ
นี่ดอกนี่
อืม
คำยังไง เนื้อพี่น้อง แบบ
ผักบ่ให้ เจ๊
ตอนนี้
มาเด้อพี่น้องเลย
ตอนนี้มีกะหล่ำด้วยป่ะนี่กะหล่ำ บรอกโคลีให้เหลือป่ะล่ะ
อุ้ย
บรอกโคลี
น้ำท่วม
มันก็รีบบ่ได้
รอดโตจังน้อยเด้อพี่น้องเบิดชุดมัน กะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำปีแบบนี้
นี่เลยลูก ไม่ใช่ค่ะ
กะหล่ำปีแบบนี้ครับ ไม่มียาปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแต่ปุ๋ย
ไปว่างไว้ข้างขา
อันนี้มันป่าไปกินกุ้งดิบ
โอเคปะ
เอาไปลวก
ม้วนถึงเนื้อสาว
หัวตัวกินรอดไม่ได้นั่นเลยทั้งเสียมทั้งนั้นเลย
เออเสียมโลด
ตัวที่เหรอ
ไม่ใช่ไปเรียนเสียมโลด
ต้อง อยากเลย เลิก
ม้วน
เจ้าเลย
เดี๋ยว
มาขมาโอ้ยมันขักแห้ง แซ่บก็แซ่บ
บึ้ง เฮ็ดให้
ว้าวเพื่อน
หอม หัวเลย
ของมากเพื่อนของมากเพื่อน
เหนือหัวเลย แต่ว่า
ยาวไปให้เพิ่นมาเอา
อืม
แม่น
ใช่เลยแบบนั้น
อ่า น้องน้ำสิบ่แล้วตัวป่านนี้
ของงามพวก
หลายเกินนะพี่น้อง
ของงามจ้ะ
ยังสั่งกัน
น้ำให้เด้อ
เฮ็ดงานใจ
เขาเข้มแท้
โอ้
ตัว
นี่พอกินดิ พอเพิ่นมัก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เนี่ย บัวฟอดมันบัวคมมีเดียวไม่เยอะ
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
อย่าวัดมากก่อน
หมดแรงยังสิจัดอีกชุดหนึ่ง
อืม
ว้าบนี่ <laughs> เห็นว่าพี่น้อง
มัวห้อน
ของมากเลย <laughs> มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน
ถ้าตะไคร้หลุมเห็นว่ามันกินจะข้ามจริง
ไว้ย่อจะห้อง
เอาอย่างเงี้ย เอาออกซ้อนนี่ก็ได้ อืม
บ่ลองสิแซว
บ่บ่บ่
เอาไปปะ เอาไป
บ่เคยกิน
ให้ลวกกินนะ ว่ามีอันนี้เรียกว่า
คือบ่ลวกกัน
บ่เพราะว่ามีอันนี้อยู่กินอันใดก็ได้
คือว่าสิแบ่งลวก
กินลวกมันจะมากกว่า
มันบ่แซ่บเด้อ บ่แซ่บคือนี่เด้อ
ดิบมันนี่กินได้อยู่ถ้าเป็นเนื้อดิบบ่กิน
เนี่ยก็
ลวกก็ได้ละป้าแม่งบอก
อืม แล้วว่ามา
พูดเหมือนลวกอะไรเรื่องลวกเอาตัวนี้ไปลวก
บ่าวเฒ่าเปิดเบิ่งมาเนาะคลิปนี้เนาะ
เขาก็ว่ากินสู่กูบ่ได้เขาก็ว่า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นช่องนี้เพิ่นตอบคอมเมนต์บ่เต็ม หลายครับ อ่ะมาเนี่ย <laughs> มันสิยาวพี่น้อง ลำบาก ครับกินข้าวเที่ยงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ได้กุ้งแล้วไม่ทุกคนทำแม่กินกับปลาเผา
เที่ยงสามโมง
ยังปลาเผา
ไว้ข้าวเที่ยงสั่นบ่ายสามโมงเพื่อน
เที่ยงบ่ายสาม
<laughs> เอากินมาพอกันไหมนะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับน่าจะยาวปวดเนาะ เอากินน้ำกัน
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับผม